สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Last Shot ในช่วงออกของอะไรดีกับฮีโร่เพนครับ วันนี้ผมได้นำเอาเซตไอเทมทั้ง สี่ เซตของเพนมาทำตารางเปรียบเทียบให้ดูกันว่าเซตไอเทมไหนจะทำ damage ได้มากที่สุดครับ และในช่วงของออกไอเทมอะไรดี ผมได้ทำฮีโร่ตัวอื่นๆไว้อีกเยอะ ถ้าเพื่อนๆสนใจฮีโร่ตัวไหนกดไปดูที่มุมขวาบนครับ และถ้าที่มุมขวาบนไม่มีฮีโร่ที่ต้องการคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำไว้ให้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูไอเทมเซตแรกกันเลยดีกว่าครับ เซตไอเทมเซตแรกเป็นเซตไอเทมที่ผมแนะนำให้ใช้ เพราะตัวอย่างเพนต้องเข้าไปเก็บ carry แนวหลัง ต้องใช้ damage ค่อนข้างมาก เซตเนี้ย burst damage ได้มากพอสมควรเลยครับ และถ้าจะให้เปรียบเทียบกับเซตอื่น เซตนี้ก็ทำ damage ได้มากที่สุดครับ แต่ข้อเสียมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ถึงจะทำ damage ได้มากที่สุด แต่ถ้ากด skill ไม่คล่องพอแล้วโดนหยุดก็มีสิทธิ์ตายสูงมากครับ และเซตนี้ก็ตีแทงไม่ค่อยเข้าด้วยครับ เซตที่ สอง กับเซตที่ สาม นี่จะคล้ายๆกันผมจะพูดไปทีเดียวเลยนะครับ เพราะ สอง เซตนี้ต่างกันไม่มาก ทั้ง สอง เซตจะทำ damage กับแทงได้แรงกว่าเซตแรก แต่ทำ damage กับ carry ได้เบากว่านิดหน่อย ระหว่างเซตที่ สอง กับเซตที่ สาม ถ้าให้ผมเลือกผมจะเลือกเซตที่ สาม ครับ เพราะเซตที่ สาม มีอัตราการลด cooldown มากกว่า มีโอกาสเติมไฟได้ไวกว่าครับ
Believe I'm the teacher now. The flesh is a burden. Objection overruled. Free your soul. Please keep your mouth shut. The flesh is a burden. Please keep your mouth shut. The flesh is a burden. Please keep your mouth. Free your soul. Please keep your mouth shut. The flesh is a burden. Please keep your
มาถึงเซตสุดท้าย เซตนี้ส่วนมากคนจะหยิบไปกลางกันครับ เซตไอเทมเซตที่ สี่ จะทำ damage กับ carry ได้น้อยที่สุด แต่การหยิบเพนไปกลาง ข้อดีของเพนคือการเติมไฟได้ไว และมีโอกาสเอาตัวรอดได้เยอะครับ และในช่วง late game เพนยังพอจะล้วง carry ได้บ้าง ถ้าใครอยากลองเอาเพนไปกลาง ผมก็อยากจะแนะนำเซตไอเทมนี้แหละครับ
The flesh is a burden. Please keep your mouth shut.
และนี่ก็เป็นตารางสรุปที่ผมทำขึ้นมาไว้ให้เพื่อนๆตัดสินใจกัน ใครอยากลองเล่นเซตไหนก็เอาไปเลือกใช้ดูครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับออกไอเทมอะไรดีเพน ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผม และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่เล่นเพนดูด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ